สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สิพาไปร้านค้าจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่แม่นไปร้านเอเชียเด้อไปร้านนอร์เวย์เนี่ยจ้ะพี่น้องร้านของนอร์เวย์ร้านปกติธรรมดานี่แหละจ้ะไปซื้ออาหารมาเบิ่งเด้อ ว่าสิได้อาหารหยังแหน่อันนี้ก็ให้เอมม่าถือกล้องให้เด้อจ้าถือกล้องกับผิดกันกับแม่เพิ่นบ่อยากถือพี่น้อง อยากนอนเล่นซื่อๆว่าซั่นก็เลยว่าอั่นคันถือแล้วจะได้กินไอศกรีมกินบ่ว่าหรือว่าให้ขนมอย่างหนึ่งก็ได้ว่าซั่นก็เลยถืออ่ามาฮอดร้านแล้วจ้ะพี่น้องน่ะหิมะก็ยังเต็มอยู่ข้างหน้านี่ พากันลงรถแล้วเข้าร้านนี้ก่อนจ้ะร้านคุปเนี่ยร้านเอ็กตร้าเห็นบ่ ข้างในแล้วร้านนี้คุณสาเป็นสมาชิก เข้ามาก็มาเบิ่งโฆษณาโปรโมชันว่าจ้ะพี่น้องแต่ละอาทิตย์อาทิตย์นี้เขาโปรโมชันอะไรเราจะได้ซื้อของถูกเนาะแต่อันไหนถ้ามันไม่โปรโมชันถึงเราอยากกินเราก็ต้องซื้อของแพงนั่นแหละจ้ะ มันก็เหมือนบ้านเราแหละอ่านซื้อบิลเอาบิลมานำจ้ะพี่น้องว่าเขียนอิหยังไว้แหน่ มาเจอ เนี่ยเราต้องมาเข้ามุมนี้มันจะเป็นของลดราคาอาหารคือจะอ่ามันจะหมดอายุวันนี้หรือพรุ่งนี้เขาจะมาลดจ้ะอันนี้แม่เอมม่าได้ พิซซาจ้ะเป็นพื้นที่เราเอาไปใส่ทำพิซซาแล้วเราจะใส่หน้าอะไรเรามาโปะๆแต่แม่แม่เอมม่าจะไปทำปาท่องโก๋จ้ะครอบครัวบ้านแม่เอมม่ามักปาท่องโก๋มันลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาจัดไปจ้ะอันหนึ่งเอา ย่างต่อ อันนี้หมูยอหรือไก่ยอเนาะไก่ยอฝรั่งเอมม่าจะกินไปซื้อวันนี้มาเจอไก่อั่นไก่เหนียวพี่น้องไก่เหนียวก็คือไก่บ้านเราเรามีสองแบบเห็นบ่นี่มีสองแบบเนี่ยถุงสีส้มอันหนึ่งข้างล่างเห็นบ่อันนี้อันนี้โลละห้าสิบ อันสีฟ้านี่โลละเท่าใดแล้วโลละห้าสิบเจ็ดประมาณร้อยหกสิบบาทบ้านเราจ้ะพี่น้องแม่เอมม่าเหมาเบิดเลยสี่ถุงแต่ว่าอันสีส้มน่ะโลละเก้าสิบสี่พู้นเออกับสี่คนถูกสามร้อยสี่สิบเลยบ่เอาอันนี้บักม่วงจ้ะพี่น้องอืมเสียงพากย์เสียงรูปรูปบ่คือกันบักม่วงแหมหน่วยละสิบสองแม่เอมม่ากำลังสิเอาที่ไหนได้นี่ลูกเล็กสิบสองอันลูกใหญ่ยี่สิบสี่ก็เลยบ่เอาว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเว้ยอันดีแล้วบ่แม่นแหม เอาย่างมาทางนี้อีก มาซื้อผักซื้อหญ้าให้ลูกให้เต้าจ้ะพี่น้องให้สัตว์เลี้ยงทั้งหลาย แครอท กูรุรุตแครอทอืมก็บ่เอาดอกแครอทก็ได้โอ้ยหัวหอม เอ่อสิบเก้า อืม ได้จักอันได้สองอัน อ่า เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหมู่เพิ่นกิน
King size.
เออไป เอากินให้แม่นี่ มันฝรั่งมันถูกบ่วะ อันนี้ก็มาเจอไอศกรีมลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะพี่น้องเอมม่าก็สนใจก็ชี้ว่าจะเอารสอะไรมั่งนั่นล่ะ
อืมเอายัง อันใดกับอันใดหาเบิ้ง
ซื้อเนี่ยก็ซื้อให้กินเฉพาะวันเสาร์นะถ้าไม่ใช่วันเสาร์แม่เอมม่าก็จะไป
เออ เอาไหมล่ะเป็นยังไง
ให้เอมม่าตำแตงหรือตำส้มตำหรือต้มขนมจีนหุงข้าวกำลังหัดให้เนาะถ้าเอมม่าทำก็จะได้เป็นไอศกรีมนะพี่น้องบางทีก็ไปเขียนกอไก่ขอไข่
เหมือนเบิดแล้วบอก อืม ไม่พ่อลองน้ำแหน่หนึ่งแมลงเนี่ย
สระอะสระอางที่ได้จ้ะพี่น้อง
ยี่สิบเก้าก็จะเหลือสิบห้าโอนเนาะ
อืมบ่ได้ให้เพิ่นกินซื่อๆได้ให้เพิ่นแลกเปลี่ยน
เอ็มมามันลดหรือเปล่ามันต้องดูด้วยนะ
ก็จะได้เขียนไทยได้หน่อยนึงก็ยังดีเนาะ
เออลดอยู่ ไม่มีเหรอ
เลือกกันว่าอันใดได้กินแล้วอันใดบ่ทันได้กินอันใดบ่ทันได้ชิมเพิ่นก็เลือกเบิ่งนั่นแหละจ้ะ
อืม
ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
มีอีกอันเดียวแค่อันเดียว
ตรงนั้น
ก็พอดีแหละอีหลาอีหลาอยากลองเบิ่ง
ไผสิบ่เอา
แค่ว่ามันแซ่บบ่เนาะคนเอาหลายเห็นบ่เนี่ยนี่ไงข้างล่างก็มีโอ้ข้างล่างก็หมดแล้ว เออดีแล้วล่ะอีหลาไปลองเอาอันเดียวพอแล้วก็เอาอีกอย่างอีก
เอ็มม่าจะกินสองอันเหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไปไว้วันหลัง
ไม่อยากเอาแต่นี้ โอ้ยเอ็มม่าชอบอันนี้ด้วย เอ็มม่าชอบอันนี้ด้วย
ใส่ เออ มันมันลดบ่ล่ะ
อืมได้เวลามาจ่ายเงินเลยจ้ะพี่น้องจ่ายเงินเก็บใส่ถุงอหย่างเองได้จ้ะ อ่าจ่ายอยู่นี่เป็นเงินอยู่ร้านคุ้มนี่เป็นเงินห้าร้อยหกสิบเอ็ดโคน ก็ตีเป็นเงินไทยสามพันสี่ร้อยบาทจ้ะพี่น้องร้านแรกนะเนี่ยสามพันสี่ร้อยบาท เห็นบ่ ให้กินขนมกินนะจับกล้องบ่ค่อยอยากจับ เฮ็ดใส่ตาดู <laughs> บัดทีนี้ก็มาต่อจ้ะพี่น้องมาต่อร้านบุญพรีสเด้อร้านบุญพรีสก็มาเบิ่งเนี่ยช็อกโกแลตสี่สี่ชิ้นร้อยแล้วไม่เอาเรารอเรารอห้าชิ้นร้อยอันนี้ก็ขาแกะเริ่มเอามาลดใกล้วันโพสแกะใกล้วันโพสแกะก็จะมีดอกไม้สีเหลืองมาขายจะทุกร้านจะมีดอกไม้สีเหลืองเออฮืออาห้ามาขายได้จ้ะเด้อ ไปเข้าไปทางไหนเบิ่งดูว่ามีร้านหยังร้านนี้มีหยังลดราคาเนี่ยมาเจอข้าวโพดสิบห้าโคนสองฝักเบิ่งไปเบิ่งมาไม่ใช่พี่น้องที่แรกว่าจะซื้อข้าวโพดมาให้สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ข้าวโพดค่ะต้องอ่านดีๆมันเป็นโคลบี้โลละสิบห้าแม่เอ็มม่าก็เลยจัดมาหัวหนึ่งเอาไว้ทำส้มตำเนาะเวลาเราแบบไม่มีตังค์ซื้อบักหุ่งอันนี้มาโซนนี้ก็จะเป็นสลัดสดจ้ะแม่มาจะกินดีไม่ดีเนาะพี่น้องคิดช่วยหน่อยสิว่าไม่กินดีกว่าเพราะยังไงเราก็กินมาจนอ้วนอย่างขนาดนี้แล้วนะจะกินสลัดให้มันผอมก็ไม่ได้หรอกดูสลัดมันจะผอมได้ไงชีสเยอะแยะน่ะ ไปไปยางมาโซนพี่แบบนี้นะเนี่ยโซน เราต้องแวะขวามือเนี่ยโซนนี้มันจะเป็นของที่มันเขาเอามาลดราคาแต่วันนี้ไม่มีอะไรมีสองอย่างแม่มาไม่สนใจจ้ะไปต่อ นี่อามาเอาอันกาดขาวจ้ะพี่น้องอันนี้เขาขายเป็นหัวไม่ได้ขายเป็นโลเราต้องยกเอาที่มันหนักๆเนาะเอาหัวมันหนักๆพี่น้องเราจะได้ได้กำไรไม่เสียเปรียบอืม อากาศสิมาซื้ออันกะหล่ำพี่น้องซื้อกะหล่ำ เนี่ยกะหล่ำอันนี้กะหล่ำอันนี้แข็งมากไม่อร่อยแต่แต่ราคาโอเควันนี้ราคายี่สิบเจ็ดโคนพี่น้องประมาณโลละร้อยต่อโลละเนาะเอาแม่เอ็มมาเอาหัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นกะหล่ำหัวแหลมแม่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 เอ็มมาชอบเรียกกะหล่ำหัวแหลมเนี่ยกะหล่ำหัวแหลมในโลละสามสิบเจ็ดพี่น้องแพงมาก ตีเป็นเงินไทยก็ร้อยสามสิบบาทอืมแต่ถ้าเป็นกะหล่ำม่วงก็อาจจะ ราคาเท่ากันยี่สิบเจ็ดโคน อันนี้แครอทจากพี่น้องที่แรกว่าจะซื้อร้านแรกนะมันยี่สิบหกต่อกิโลมาร้านนี้ก็ยังยี่สิบหกต่อกิโลก็เลยต้องตัดสินใจซื้อจะกลับไปร้านนั้นอีกก็ไม่ได้เลยเนาะเพราะมันราคาเดียวกัน ตะไคร้ก็มีเลยจ้ะพี่น้องตะไคร้นี่ก็ดูว่าไม่รู้มาจากประเทศอะไรอ่านดนๆอะไรก็เลยเศร้าอ่านอันนี้ให้เบิ่งขิงจะซื้อขิงร้อยสามสิบต่อกิโลแต่ถ้าเป็นร้านเอเชียเนี่ยร้อยเอ่อแปดสิบแปดสิบคนเองพี่น้องครึ่งต่อครึ่ง อืม นี่ไง ตะไคร้ไม่รู้จักมา มาจากเมืองไทยมันบ่ได้เบิ่งว่าอัน import มาจากไส อันนี้แหละสิ่งที่แม่เอม่าจะซื้อก็คือจะมาซื้อหมูบดไปทำไอ้ลูกชิ้นหมูให้ลูกไปผสมกับเนื้อนะพี่น้องแต่วันนี้หมูโลเอ่อแพ็คละสามสิบโคนสามสิบโคนก็มีมีสี่ขีดจ้ะมีสี่ขีดแล้วก็มันจะมีเนี่ยมาเบิ่งขาแกะพี่น้อง ขาแกะนี่ก็โลเท่าใดเนาะขาแกะนี่เนาะขาแกะนี่แพงอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันการขาแกะนี่โลเก้าสิบเก้าโคนถ้าตีเป็นเงินไทยก็โลละสามร้อยห้าสิบจ้ะแต่ขาหนึ่งนี่หนักมากสามโลสี่โลนนอันนี้อันนี้ก็ลดราคาจ้ะไส้กรอกเนาะไส้กรอกก็คือฮอทดอกพี่น้องปกติแพ็คหนึ่งอ่ะสี่สิบเก้าโคนเด้เออประมาณสองหนึ่งร้อยโอ้เข้ามาคิดจังซี่ยากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลดครึ่งต่อครึ่งเลยสองแพ็คนะพี่น้องสี่สิบเก้าก็เลยเอาจะเอาไปสี่แพ็คเอาไปสี่แพ็คก็คือเราไปแช่ช่องฟิตไว้เวลาลูกเพื่อน เพื่อนลูกมาหาหรือเราจะไปกริลแหลไปย่างอะไรข้างนอกเฮากะเอาไปได้นะพี่น้องเนาะลดตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นโซนของสดจ้ะแต่ว่ามันร้านไม่ใหญ่เนาะโซนของสดมันก็ไม่เยอะพุ่นร้านในเมืองมนเดออย่างบนโซนของสดก็หลายพี่น้อง อันนี้มีบ่หลายแต่ปานนั้นก็ยังบ่มีเงินซื้อให้เจ้าอยู่ อันนี้ไอศครีมลดราคาพี่น้อง แต่อันนี้เหมือนเหมือนจะลดเยอะกว่าเมื่อกี้มันบอเมื่อกี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ดูให้ดีนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้ลดแบบกล่องแบบนี้กล่องนึงก็จะมี ห้า ชิ้น สิบ ชิ้นก็แล้วแต่มันบอแต่เขาลดเป็นชิ้นเนี่ยพี่น้องเขาจะมาแยกชิ้นเพราะปกติถ้าเราแยกขายเป็นชิ้นเป็นแท่งอย่างเงี้ยก็คือแพงอยู่แล้ว ถึงจะมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนกับลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในความหมายของแม่เอมม่าเพราะว่าเขาไม่ได้ขายแบบมันไม่ได้ยกกล่องนะพี่น้องขายเป็นชิ้นนะแม่เอมม่าก็ก็เลยไม่เอาจ้ะอืมมาเบิ่งดูร้านนี่สิเบิดเท่าใดเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่อันเล็กๆนะร้านนี้ก็หมดไปสามร้อยแปดสิบสามโคนพี่น้องตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันสามร้อยก็แปลว่าสองร้านนี่หมดไปสี่พันเจ็ดร้อยบาทพี่น้องมือนี่แหมนี่แหละแม่เอมม่าถึงไม่อยากออกมาข้างนอกแต่ก็ต้องออกมาเนาะจ้ะเนาะก็ไม่ใช่ให้ผัวแต่ออกให้ให้แต่ผัวออกมาคนเดียวกับบ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องเราก็ออกช่วยกันรักกันอะไรเงี้ยผู้ใดเห็นบ่หิมะขาวๆนะกองหิมะได้พี่น้องบ่แม่นกองขี้ดินเด้หั่นพุ่นกองหิมะนะอันนั้นก็กองหิมะโอ้บ่แม่นจ้ะอันนั้นภูเขาจ้ะ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆเด้อกินนะอ่ามาถึงทางเข้าบ้านแล้วจ้ะมาถึงบ้านแล้วแม่เอมม่าจะได้เฮ็ดกับข้าวได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเอมม่าเพิ่น search เบิ่งอยู่ในอันใน YouTube ว่า search เป็นอาหารไทยไทยมาร์ทเนาะภาษานอร์เวย์เนาะก็เหมือนภาษาอังกฤษก็ Thai food นั่นแหละอ่าว่าเพิ่นอยากกินผัดไทยว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปซื้อนั่นแหละซื้อไก่ยอไก่ยอฝรั่งที่แม่เอมม่าเรียกไก่ยอหมูยอไก่ยอนะเพราะทำมาจากไก่ก็สิมาผัดให้เพิ่นแต่ว่าก็จะใส่เนื้อไก่จริง ๆ ด้วยสิมาเฮ็ดอันผัดไทยให้ลูกให้ผัวได้จ้ะเด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกเฮ็ดง่ายๆมื้อนี้นะ จอดเอียดฝนหิมะก็บ่ละลายบ่ได้เบิดจ้ะหิมะก็ได้ แดดเปรี้ยงแต่ว่าก็บ่ช่วยให้อุ่นหรอกจ้ะเมืองหนาวเนาะ พุ่นน่ะงามบ่แม่เอมม่างามพี่น้องงามพุ่นน่ะสอนเจ้าของ
แม่ก็คุยกับเขาสิ
มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อกินผัดไทยบ่แม่นข้าวดอกแล้วก็คุยกันแซวซะภาษาผัวเมียพ่อแม่ลูกนั่นแหละจ้ะ
หัวผ้าตา อะไรนะคุณ สนับแซ
Å ja. Har du snakka med ho i går? I dag? Ikke det, nei. I fjor, da.
ฮะ
I fjor, ja.
I fjor.
Ja. Gjorde ikke det i fjor?
Nei.
Bare i år?
Ja.
Ja.
อืม
อืมเขียน เอา
อันนี้คือ
คอควายไถนา
เดี๋ยวก่อน
อันนั้นเขาเรียกเขาเขาควาย
ทุกเอ็มมาจะทำให้มัน
หัวเขียนแม่เสียวลง YouTube เร็วๆ
โอเคโค
คอควายไถนา
คควายทางไทยหน้า
ไม่ใช่ควายคอควาย
คควาย
อืม
ไทยหน้า เออ ใช้สีหนวดยาว อุ้ย
It turns out he's also known to call that police.
There was another high-profile case in Carrollton, in which a woman
อืม สอเสือดาวคะนอง
สอเสือดาวคะนอง
had come forward to say that her husband had sexually assaulted her. Mister McDavid actually became a firearms instructor for her, and he kind of became a hero in that case.
อืม
Diana told police that she could talk
อ่ะถูกต้องแล้วค่ะ
about her divorce and
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
อืม
But then
อืม
um, their relationship morphed into a more romantic relationship, and they ended up having sexual relations.
And Diana told us that um, Weldon had come up with this plan that they were going to scare
เอ
Greg so that he would never bother her again.
มาแม่จะทำให้ดู
She was instructed to purchase the phone, and part of that scaring
ฮะ
แม่ไม่ได้ยกปากกาขึ้นเลย
the
อืม
brush, and then Weldon was going to threaten her,
อืมห้ามยกปากกา
and Greg would go away.
นั่นละ อืม
She said that she wasn't involved with all the
จอจุฬา ท่าผยอง
จจุฬาท่าพยอง
details of the plan. However, she did
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
um, pick Weldon up, take him to the, the scene.
อืม
Diana admits she did police on this.
อืมเหมือนพอพานใช่ ไหม
Weldon told her that he had to shoot
พอพานเพียงแต่ว่ามันมีหัวสองอัน เฉยๆ
Greg would
โอ้ใกล้แล้วเอาอ่างเนืองนอง
อ่างนองนอง
She was maintaining that Mister McDavid had acted on his own and that she had not asked him to do this.
หอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูก
Obviously,
ตาโต
ตาโต
to what degree, we don't know. They don't know, but we know she's involved.
And Diana was charged with conspiracy and attempted murder.
อุ้ย
อืม ได้อยู่ได้อยู่ เอาเสร็จแล้วให้เพิ่นเบิ่ง
แล้วก็ให้ดูดู
Diana was arrested.
อืมเห็นอยู่ดอกแม่ว่า
โอเคไม่ต้องแค่
คลิปนี้พอส่ำนี้เลยเนาะจ้าบ๊ายบายจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าซื่อๆลูกอืม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย